มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยว่าอยากลองกินคลีนบ้างแต่ทำอาหารไม่ค่อยเป็น ลองทำเมนูง่ายๆอย่างอกไก่สับผัดไข่กัน ฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกลงบนกระทะนะคะแล้วตามด้วยไข่ไก่3ฟอง ใช้ไฟกลางนะคะรอให้ไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็ขยี้ไข่เลย ขยี้ไข่ออกเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วตักพักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับผัดต่อให้พอเหลืองๆและอกไก่สับนะคะนำลงมาผัดกับกระเทียมให้พอสุกเลย อกไก่สับเราซื้อสำเร็จที่โลตัสนะคะ ไม่ต้องมาบดเอง ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว low sodium และน้ำมันหอย low sodium นะคะ เพิ่มความเจ้มจนอีกนิดนึงกับผงปรุงรสคลีนของไนท์สูตรกลมกล่อมผลิตจากธรรมชาติ 100% ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล รสชาติดีมาก ตามด้วยไข่คนที่เราทำไว้แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะโรยต้นหอมนิดหน่อยเพิ่มความน่ากินและพริกไทยเพิ่มความหอม เมนูนี้มือใหม่หัดทำก็ทำได้นะคะ โปรตีนเยอะมาก กินจานนี้จานเดียวคืออิ่มทั้งวันแม่ ผงปรุงรสคลีนของไนท์สะดวกมากเวลาทำอาหารช่วยให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นและเหมาะกับมือใหม่หัดทำ
หาร
หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศ